เมื่อขยับขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เราก็จะได้พบกับหนึ่งในตึกระฟ้าที่จัดอยู่ในระดับเมกะทอลแห่งแรกๆของโลก ซึ่งก็คือหอนาฬิกา Abraj al-Bayt ที่ตั้งอยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบีย ด้วยความสูงถึง หกร้อยหนึ่ง เมตร อาคารหลังนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มโรงแรมที่พักระดับหรูจำนวน เจ็ด แห่ง ที่สร้างขึ้นเพื่อรองรับชาวมุสลิมจากทั่วโลก ที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครเมกกะ อย่างไรก็ตาม โครงการนี้ก็ไม่พ้นข้อถกเถียง เนื่องจากสถานที่ที่ใช้ก่อสร้างเป็นที่ตั้งเดิมของป้อมอัลอาจิยัตซึ่งเป็นโบราณสถานอายุเกือบสองศตวรรษตั้งแต่ยุคของจักรวรรดิออตโตมัน ป้อมอัลอาจิยัตนี้ถูกรื้อถอนในปีคศ สองพันสอง จนสร้างความไม่พอใจให้แก่ประเทศตุรกี ซึ่งมองว่าซาอุดิอาระเบียพยายามลบเลือนร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวโยงกับพวกเขา แม้จะมีประเด็นพิพากษ์วิจารณ์ อาคารหลังนี้ก็ยังได้รับการบันทึกในสถิติโลกว่าเป็นหอนาฬิกาที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และ